ครับผมพี่น้อง ใกล้ๆ เอ้ย นี่ครับผมมาใกล้ๆ อู้หนาวแล้วครับ บ่าย 3แล้วตอนนี้ก็ได้ ที่บ่าย 4 โมงแล้วล่ะ นี่ครับผม ซายี่ห้ออย่างคุณโซมาแฮง สวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้ มาให้มานาคือเอาครับ ลงหนองกับอ้าย สองคนครับมื้อนี้ หลังจากจกขี้ยางแล้วก็ หากินปิ้งปลาข้างหนองก็น่าว่าซั่น ครับผม ก่อนอื่นก็ฮื้อเสร็จแล้วครับผมบรรยากาศ ลุยกันสองคนครับผมฮื้อแล้วแห้งฮื้อเรียบร้อยแล้ว หนาวครับ ดังไฟก่อนครับประการแรก
ไฟก็มีแดดอยู่นี่
โอ้หนาวหนาวครับผม เดี๋ยวดังไฟก่อนก่อนสิลง ยังบ่ได้หว่านแหจักบาทอยู่ครับเบิ่งฮื้อแล้ว ก่อนสิหว่านแหก็ต้อง น้ำซ่าก่อนครับ น้ำซ่าก่อนผู้ละโบก กินน้ำซ่ามันสิ พอ บ่หนาวคักเพิ่นว่า ใส่น้ำซ่าก่อนแหมผู้ละโบกกับอ้ายก่อนประการแรก ครับ น้ำซ่าต้องผสมจักหน่อยครับ ต้นตำรับครับผม หนึ่งจอกพร้อมๆกันไปเลย ซายี่ห้ออย่างคุณโซมาแฮง มาดูแล้วกันครับผมมื้อนี้ สิมานบ่ โอเคครับ ลงหนองเข้ามาท่านนี่ ก่อไฟเรียบร้อยแล้วข้างหนองแล้วครับอ้าย ไปครับผมไปลุ้นด้วยกันไปเลย
ปลาตัวปลา
แหกมันแหกมัน
ความหนาวสุดยอด เก็บแต้มนี่ก็ได้
เอาพี่เดียว
ย่านแต่หนาวย่านแต่หนาวก้อนขนาดที่ขา
ถุงหนึ่งไว้ ยายไว้ขับน้องเราถุงก็ได้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
แรกก็ขี้ได้กันคือแรก
เดี๋ยวเราไปกบฟังเนาะเอาหมองนี่แล้วกัน
ฟังอยู่บ่เพื่อมีป่าเพิ่ม
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวบัดนี้งมบัดนี้กับอ้ายก็สิเอากบฟังลองมึง นี่เด้สะ มันตัวโดดด่างครับผมเฮ้ย
คืออยู่
ทรงคืออยู่ตัวนี้นี่พี่น้องครับเมื่อกี้มันต่ำด่างไหม โอ้
จบเจอได้หลุดมือแล้วโอ้ยหาบ่พออีกดิ
<laughs>
<laughs> หลุดมือยังหนาวอยู่
คอพี่น้องเอ้ยพอได้ซื่นใจได้ไหม พอได้ซื่นใจเพื่อจีนแล้วนะพี่น้องครับใกล้ๆจกเนียงครับจกเนียง
นี่ละ เฮ้ย
เอา
พอได้
พอได้ยิ้มออกครับเพิ่งได้ตัวแรกของน้องเลยครับมื้อนี้
เพิ่มเติม
แต่ว่ากับปลาโค้งปลาขาวยังกะ ใส่ถุงแน่ละเอา มันโดดออกซะ <laughs> โอ้คือปลาคอครับพี่น้อง ปลาคอปลากระจน ปลาฟังรอบนี้คือ ตัวเดียวนี่บ่แต่ว่าปลาขาวก็มีแน่เนาะ
ไปใส่ละ
เพราะว่าเคยเจออยู่ไหมเนี่ยตัวใหญ่ปลาขาวไหม อู้ปลากระจนพี่น้องตัวนี้
เลือบเก่งเลยซะ เดี๋ยวพวกแห้งล่ะยำหา เอาเชี่ยฟัง
ใครแน่หรอครับ กระจนเอา ได้จับปลากระจนแล้ว
ตัวพวก เกือบตัวพวกปลาคอตัวนี้
ปลากระจนหัวมันสีแหลมครับ ที่ไอผมได้ปลาคอ ปลากระจนเอา จับได้เพิ่นตัวนึงกันแหละซะเห็นว่ากันได้ นี่เด้
โอ้กะไข่เนี่ยโย
นี่ครับมีผมว่าแล้วมันตรงนี้
กระรุ่นนี่ตัว
ผมซูนอยู่ไหม ครับผม ไทย งานเด้ซะ เอาได้ปลากระจนตัวนึงปลาขาว เฮ้ยสองตัว ทันอยู่พี่น้องทันอยู่ปลาคอตัวนี้ ว่ามันออกแล้ว สิบตัวนี่บ่ฮะแม่นบ่คือจะตัวน้อยฮะ
เนื้อตัวอยู่ในหูน่ะมีไอ้
นี่พี่น้องครับ สิบตัวนี่บ่เสีย
เฮ้ย ย่านเนียน เนาะ
แม่นบอกสิหน่อย
มองไกลๆไหม
ฮะ
มองไกลๆมันทรงใหญ่
ครับผม
มึงน่ะก็ได้
นี่บอตัวตามด่างที่บอครับที่ตามหากันครับไอ้ผม
มองไก่มันทรงใหญ่เลย
นี่ครับผมมาใกล้ๆ โอ้หนาวแล้วครับ บ่าย 3แล้วตอนนี้ก็ได้ สิบ่าย 4 โมงแล้วล่ะ
นี่นะ
นี่ครับผม
เกิดมองไกลๆมันก็ทรงใหญ่หรือตัวนี้ มองขาวประลานประลานเนาะว่าอะไรก็ได้ โอ้ถึงแหเฉย
<laughs> กบฟัง
โอ้
นี่ จับปลาข่อ ปลากระจนตัวนึง ปลาข่อตัวนึงพี่น้องเอ้ย ว่าก็ได้ ปิ้งปลา
สูตรสองหีบป่ะ
สูตรสองหีบครับผม นี่แหละ มันค่อยบ่หักครับ แล้วเฮาย่างสูตรนี้ เนี่ย จังซี่ น้องเอ้ย ก็เบิดเท่านั้นแล้ว กินข้างหนองเนาะ ฮ้อนๆ นี่ครับ
ว้าน เท่บ่
ย่างมาอีก ที่เหลือนี่ละ เห็นบ่ครับ
เออ มาที่นี่
การ
นี่ละ
ใส่อีก เสียงใส่อีก เอาอีกบ่ ปลา
บ่
บ่เนาะ
บ่กิน
โอ้โห ในการ
เนื้อหวานๆ เลย ปลาหวาน
บรรยากาศข้างหนอง เกลือโอบใส่เพิ่นนี่
สำคัญ ตบท้าย ตบท้าย
ตบท้ายครับ จี่หอยครับ ถ้าอันด่างแห้ง แหแห้งครับ จี่หอยจิ้มแจ่วก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม จี่หอย จี่หอย เบิ่งรถเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ฮะ เคยเห็นอยู่บ่ครับ ควันกุ๊บ โอ้ เบิ่งผลงานครับพุ้นนะ มาสองคน สี่ถุง
มีแต่ถุง มีแต่ถุงเปล่า
มีแต่ถุงว่ะ นะครับ พอแล้วครับมื้อนี้ พอประมาณละ พอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับผม กับอ้ายก็ได้ นี่
พากันหอบถุงมาว่าซั่น
นี่ว่าเบิ่งดูนี่ เป็นไงครับ
โอ้ หมด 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 หมด
หมด หมดมาแล้ว ไป เดี๋ยวเบิ่งผลงานกับอ้ายมันนะครับ แต่ถุงแรกเนาะ มีหยัง บ่หอยบ่ค่อยมีเนาะ
หอยอึด หอยอึด
หอยข้างนี่บ่ค่อยมีครับผม
ปลาก็ได้
โตปลาขาวปลาหยัง
บ่ได้รวมบ่ บ่ได้รวมเลยเนาะ
ยังบ่ได้รวม นี่ครับ คืออยู่นี่ ก็ได้การอยู่ดอก เห็นว่าครับพี่น้องเอ้ย นี่โตปลาขาวปลาหยังก็ได้
หากินยากเลย
นี่ในปลาคอ ปลาคอก็มีอยู่ครับนี่เห็นว่าก็ได้3ถุง
มีแต่ถุงแยงรถ 3ถุง4ถุง
มีแต่ถุง ใหญ่ๆ
เพิ่นว่าเพิ่นจะได้ปลาหลาย
นี่ปลาคอเขาก็ได้อยู่ครับปลาคอ3 4ตัว5ตัวอยู่ครับนะครับ
ได้ปลาคอหู้ตัวนี้บ่เหี่ยวๆนี่บ่
ไหนปลาคอนี่
ปลาคอหู้ตัวใดบ่นี่
โอ้โหยกปลาคอพี่น้องคนเบิ่งได้ไหมเห็นจัก2 3ตัวเลย
อ้ายปลาคอกันนี่เด้
นี่ครับ
นี่ละอันปลา
นี่ครับ
เจ้าว่างยามนี่ก็ได้บ่มีเจ้าว่างหมดโลหรอก
เอ้ย
เฮ้ยคุณน่ะ มึงเนี่ยเบิดใหญ่แล้วล่ะยามนี่พศนี่ พอได้กิน
ได้การอยู่เนาะเห็นว่ากันโอเคครับผม สองคนไอ้น้องกันได้การอยู่เห็นว่ากันได้
อยู่ได้กินแล้วมื้อนี้
สองไอ้น้อง
อึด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 ปีนี้อึดครับ
ครับ
บ่คือปี
บ่ปานใดเนาะ
บ่
บ่ปานใดครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับอีสานบ้านน้ำโศกครับผม อย่าลืมกดติดตามครับ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปครับผม สองไอ้น้องมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
หอยจักตัว